คุณผู้ชมครับจากการประกาศรายชื่อขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย 23 คนสุดท้ายเมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไมค์ วัฒนาพลายนุ่มด้วยนะครับที่มีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรกเลยนะครับนี่คือนักเตะที่ไม่ได้เติบโตมาจากโรงเรียนชื่อดังทางด้านกีฬาขาสั้นไม่ได้เป็นนักเตะในอะคาเดมี่สโมสรชื่อดังของเมืองไทยไม่เคยมีดีกรีติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนใดๆมาก่อนหน้านี้เลยด้วยผลงานของเจ้าตัวที่รับใช้สโมสรกิเลนผยองของเราในต้นฤดูกาล 2017 ก็เลยทำให้ฟอร์มเข้าตาโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและเจ้าตัวก็มีชื่อใน 1-23 คนที่จะรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียและทีมชาติญี่ปุ่นครับ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนว่าแค่มีชื่อมาร่วมฝึกซ้อมก็ถือว่าดีใจมากพอแล้วและในส่วนที่หลายคนมองว่าไม้วัฒนาพลายนุ่มอาจจะมาทดแทนการขาดหายไปของตังสารัตอยู่เย็นนั้นไม้ก็ได้กล่าวว่าตังสารัตอยู่เย็นกับไม้วัฒนาพลายนุ่มนั้นเล่นคนละอย่างคนละแบบกันนะครับและคงจะไปทดแทนตังไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ไม้วัฒนาพลายนุ่มเองก็พร้อมที่จะเล่นตามระบบแท็กติกที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะมอบโอกาสให้นั่นเองนะครับเพียงแค่มีชื่อติด 23 คนสุดท้ายเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวก็น่าจะดีใจมากๆแล้วล่ะครับในส่วนของการจะได้ลงสนามใน2เกมหลังจากนี้หรือไม่นั้นที่เหลือก็ถือว่าเป็นกำไรของเจ้าตัวก็แล้วกันล่ะครับ
ก็ดีใจครับผมที่ได้มีโอกาสได้ติดใน 29 คนครั้งนี้ ครับ
พี่ๆต้อนรับดีไหมครับกับน้องใหม่
ก็โอเคนะครับก็พี่ๆทุกคนแล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆร่วมทีมที่เราไม่ได้รู้จักอะไรเงี้ย
ครับ เอ๊ะ
ก็โอเคครับ
ครับ กับการความคาดหวังที่จะเป็นหนึ่งใน23
ไม่ได้คาดหวัง
ครับ
ในตรงนั้นว่าจะติด 23 คนหรือเปล่าแต่ว่าที่มาเข้าแคมป์นี่ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดอะครับแล้วก็จะติดหรือไม่ติดก็ไม่ได้ ไปโฟกัสตรงนั้นครับ
แฟนบอลบอกว่า ไม้น่าจะแทนพี่ตังได้ตรงนั้นน่ะมองว่ายังไง
ก็ ไม่ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะแทนตังค์ได้เปล่าแต่ถ้ามันมีโอกาสได้ลงเล่นอะไรเงี้ยก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีมากกว่าครับ
นี่คือนักเตะที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนได้นะครับพี่ไม้เองเป็นนักเตะเดินสายไม่เคยอยู่ในโรงเรียนชื่อดังทางด้านฟุตบอลขาสั้นไม่เคยอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรชื่อดังของเมืองไทยไม่เคยติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนหรือชุดใดๆมาก่อนเลยนี่คือครั้งแรกของเจ้าตัวที่มีโอกาสรับใช้ทีมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆหลายต่อหลายคนต้องการจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตก็ดูพี่ไม้เป็นตัวอย่างนะครับโอกาสของน้องๆอยู่ที่ความมุ่งมั่นความพยายามอยากเล่นฟุตบอลเก่งน้องๆก็ต้องอดทนขยันในการฝึกซ้อมนะครับไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการรับใช้ทีมชาติครับเมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไม้วัฒนาพลายนุ่มด้วยนะครับ